ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ หนูน้อยสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีวันอังคารที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้เราก็มาดูแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยนะคะ ผลของเมื่อวานเนาะจ้า บ่แม่นเนาะจ้าใบนั้นหยิบผิดใบนี้เนาะจ้า ผลของเมื่อวานเนาะจ้า เมื่อวานเข้าอยู่เนาะจ้าเนาะสองรอบแต่ว่า บ่แม่นชุดเน้นเนาะจ้า เข้ารอบปกติกับ วี ไอ พี เนาะจ้ารอบปกติเข้าที่หนึ่งหาเนาะจ้าแต่ว่าโตกลับ เข้าที่ชุดกัน วี ไอ พี ศูนย์เก้าสามเนาะจ้ะ เก้าสาม เก้าสามเนาะจ้ะ บ่แม่นชุดเน้นเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าเข้าที่ชุดเด่น เลขในตารางเก้า ศูนย์สามมาเนาะจ้ะเนาะเลขเด่นมาเนาะจ้ะ เลขร่องกับมาเนาะจ้ะ แต่ว่าออกศูนย์ศูนย์เนาะจ้ะ มาเบิงแนวทางมื้อนี้กันต่อเลยเนาะจ้า ก่อนสิมาเบิงแนวทางขอขันรายการจักข้าวเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวแอดมินสิเอาตัวอย่างให้เบิงเนาะจ้ะ เป็นปลาตากแห้งเนาะจ้ะ เป็นปลาขาวสอยเนาะจ้ะปลาน้ำจืดเด้อจ้าบ่แม่นปลาทะเลเด้อจ้าเด้อ เป็นปลาน้ำจืด รสชาติปานกลางเนาะจ้าเนาะบ่เค็ม วงละสิบห้าบาทเนาะจ้ะ วงหนึ่งก็สิมีห้าโตเนาะจ้ะเนาะ ประมาณนี้ ปลาสะอาดเนาะจ้ะเนาะปลาสะอาด เพิ่นเฮ็ดแห้งดีเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นเฮ็ดแห้งดีดี รับรองส่งไปบ่เน่าเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าปลาเพิ่นเฮ็ด สะอาด แห้งดีพร้อม ทอดกระแซบอบกระแซบเนาะจ้ะ ถ้าท่านใดสนใจ กะ สั่งจองไว้ได้เนาะจ้ะเนาะ ท่านใดสนใจกะทัก ไอ ดี ไลน์ แอดมิน มาเลยนะจ้ะเด้อ เลขเด่นในตารางวันนี้นะคะ แปดสองหนึ่งสี่ห้าหกนะคะ เลขเด่นในตารางนะคะ เด่นแปดและรองสองนะคะ จับวินชุดเด่นนะคะ ชุดเด่นนะคะก็จะมีแปดสอง แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดห้า แปดหก สองหนึ่ง สองสี่ สองห้า สองหกนะคะ ต่อไปที่ชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมีหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก สี่ห้า สี่หก แล้วก็ห้าหกนะคะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่นะคะ ถ้ายังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแอดมินด้วยนะคะ ต่อไปแอดมินจะเน้นให้เนาะจ้ะ ท่านใดสิสั่งปลาแห้งเนาะจ้า ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะ นี่คือเบอร์โทรแอดมินเนาะจ้า ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะ ไอ ดี ไลน์ แอดมิน เอ็น โอ โอ หนึ่ง ห้า เก้า เก้า นะคะ ถ้าทักไลน์บ่เป็นกะโทรมาก็ได้เนาะจ้า ขีดเส้นใต้นั้นแม่นชุดเน้นเนาะจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ